โซลาร์เซลล์นะ
เนี่ยใช้ไฟ
กำลังกี่วัตต์
ตัวนี้อยู่ที่
ค่อยๆแพนลงมา
ของแปลงไฟ มันทำหน้าที่ยังไงบ้างครับ
อ๋อเดี๋ยวต้องถามคุยกับ
เดี๋ยว
ดูแผงโซลาร์เซลล์นะ สายไฟเส้นนี้
ใช้แผงโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวจัดการทำไปเลย
นี่เราแยกน้ำไง
ขอแยกน้ำ
ใช้แผงโซลาร์เซลล์แยกน้ำให้เป็นแก๊ส แก๊ส H2O มาใช้แทนแก๊ส LPG
ครับ
เปล่าๆไม่พอไม่ต้องใช้อะไรเลย แก๊สตัวนี้อย่าไปดมนะ
บางอันเลยว่ะ บางตอน บางอันเอาอย่างนี้ได้ว่าเองเนี้ย
เราใช้น้ำเปล่าๆเนี่ยไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ
4 กิกอะ4 กิกอะ 4 กิกพอป่ะ เหรอ4 กิกพอป่ะ แค่เอาแค่คนเดียว
5.5 แอมป์ เดี๋ยวเราวัดดูว่ากี่โวลต์ เมื่อกี้เห็นตัวเลขไหม17.8 โวลต์ สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้สบายเลย
เออ
คือ
หรือไงหรือต้องพอดี
ถ้าเราใส่มากไปมันไม่ดีครับมันจะเป็นสนิม
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมทำเนี่ยไม่ต้องใส่เกลือไง
อ๋อ
นี่ฮะเราใช้แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยแยก
อ๋ออันนี้
ครับ
ทำแบตเตอรี่ก็ได้ใช่ไหม
แบตเตอรี่ก็ได้แต่มันเปลือง
อ๋อเปลือง
แบตเตอรี่
ใช้แผงโซลาร์เซลล์
ครับคือสมัยก่อนเนี่ยผมใช้ แบตเตอรี่แล้วมันเปลือง แต่มันไม่คุ้มกับค่าประหยัด
อ๋อ นี่คือน้ำ
น้ำเปล่าๆน้ำประปาเนี่ยครับ
น้ำเปล่าน้ำประปา
ครับผม
เรามาในกระมังคืออะไรครับเนี่ย
นี่ทำตัวอย่างให้ดูไงว่ามัน
ไม่ใช่มันเป็นอะไรในกระมังน้ำธรรมดานะ
น้ำธรรมดานี่ครับ เรามาแยกให้เป็นแก๊ส H2O ไง เรามาใช้แทนแก๊ส
อืม
LPG
อืม
เราใช้แทน LPG เนี่ยก็คือปกติ LPG เราต้องซื้อแต่ตัวนี้เราไม่ต้องซื้อไง
ครับ อืม
นี่คือเราใช้แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมาแยกไม่เกี่ยวกับรถเลยนะ
ครับ
เราแยกมาใช้ มาผสมใช้ต่างหาก
เรามาคิดค้นได้ตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อ10 ปีที่แล้วครับ
เหรอ10 ปีเราคิดค้น
ก็ทำกันมาเรื่อยๆเนี่ย
มาประสบความสำเร็จเมื่อปีเมื่อไหร่เนี่ย
ประมาณ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ย
2 ปีแล้วอ่ะ แล้วมีคนเอาไปใช้มั้งไหมน้ำมันหรืออะไรที่ทำมาแล้ว
เยอะเยอะ
เยอะ
ใช้ ทั่วประเทศอะตอนเนี้ย
เหรอ
ก็ใต้สุดคือเบตง เหนือสุดก็เชียงราย
อืม
ทางโน้นก็นครพนมมุกดาหาร
อืม
อุดรขอนแก่นมีหมดคือลูกค้าที่จะใช้
มันกี่กิโลลิตรอ่ะ
ถ้าถามว่ากี่กิโลลิตรพื้นฐานรถดีเซลเนี่ย มันก็ใช้อยู่ที่ประมาณ 10-12 กิโลต่อลิตร
อืม
แต่หลังจากเราทำตัวนี้ไปเนี่ยอย่างมังกรทองตัวเนี้ย ที่ว่าทำไปล่าสุดเลยเนี่ยน้ำมัน1 ลิตร บวกแก๊ส LPG เนี่ย วิ่งได้94 กิโล ความเร็วที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เลย
บวกแก๊สบวกน้ำมันไปแล้วเนี่ยมันบาทต้นๆแก๊ส90
อืม
ตังค์
เยอะขนาดนี้เลย
น้ำมันประมาณ30 ตังค์
อืมอืม
เอ๊ะ
บาท20 ตังค์
ระบบการทำงานของอันนี้มันยังไงบ้างฮะ
ระบบการทำงานก็คือเครื่องเดิมๆเราไม่ต้องไปทำอะไรเลย แล้วก็เอา LPG เนี่ยเสริมเข้าไป เราใช้น้ำเปล่าๆเนี่ยเสริมไว้ส่วนหนึ่งมาแยกเป็นออกซิเจน
อืม
แล้วเมื่อ การเผาไหม้มันต้องการออกซิเจนเนี่ยเข้ามาช่วยการเผาไหม้เพราะเราต้องเอาน้ำเนี่ย
อืม
เหมือนที่เราเอาตู้ปลาเนี่ยมาเวลาปลาจะตายเนี่ยเราก็ต้องสร้างออกซิเจนขึ้นมาให้เขา
นี่เราทำ
มันก็หลักการเดียวกัน
ครับผมนี่เราทำขายหรือเป็นอะไร
อันนี้มันงานวิจัยมา10 กว่าปีนี้ก็คือหลายองค์กรก็มาทดสอบแล้ว ทุกองค์กรก็ เอาตัวของอย่างมหาลัย กรุงเทพเนี่ย เข้าตัวเข้าไปการันตี คือเราไม่ได้จ้างไงตัวนี้
ไม่ใช่แล้วทุกวันนี้ทำขายหรืออะไร
ทำขายไหมก็คือก็มีส่วนขายก็อย่างวันที่17เนี่ยผมไปขายที่เขมร
อืม
กัมพูชาเนี่ยเขาติดต่อมา
อืม
17 18 19 20ก็อยู่ที่กัมพูชา
อืม
ก็จะมีทางลาวติดต่อมามาเลเซียติดต่อมามันเยอะครับติดต่อมาตอนนี้
อืมแล้ว คนที่จะมาติดอันเนี้ยครับมีอุปกรณ์อะไรที่ต้องติดมาฮะ
อุปกรณ์ที่เราสร้างขึ้นมาเองเนี่ยประมาณ100 กว่าชิ้น
ครับมา
ต่อหนึ่งคัน
มีอะไรที่สำคัญบ้างไหมฮะอุปกรณ์
ก็มีน้ำ
ครับ
สำคัญใช่ไหม ถ้าเราจะแยก สามารถใช้กับน้ำมันพืชได้ อย่างเงี้ยรถ แต่ถ้าใช้น้ำมันพืชได้ด้วยเนี่ยเราก็ต้องแยก อีกส่วนหนึ่งมาใช้อีกฝั่งหนึ่งใช้โซล่าอีกฝั่งหนึ่งใช้น้ำมันพืช
อืม
อย่างรถคันนี้
อ๋อเดี๋ยวใช้ไม้ อ๋อ นี่แบตเตอรี่
ไม่ใช่รถที่
เนี่ยตัว
ตัวแยกน้ำเลยครับ
นี้แหละ
ตัวแยกน้ำ
ตัวนี้แหละ
อ๋อตัวนี้
นะนี่พี่
แล้วก็ไอ้แก๊สเนี่ย แก๊สไอ้เขาเรียกแก๊ส ไฮโดรเจน ถ้าเราต้องการให้มันแรงเราก็ใส่เกลือเข้าไป ก็คือ ระบบน้ำที่มาใช้กับรถตัวนี้ครับเดิมที่ผมประยุกต์มาจากคนไข้ที่โรงพยาบาล
อืม
ก็คือเอาออกซิเจนในครอบจมูก
อืม
ผมก็เลยมาทดสอบกับรถยนต์ปรากฏว่ามันใช้ได้ผลดีมาก
อืม
มันประหยัดลงมา40 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่ได้แน่นอนแล้วเราใช้ร่วมกับแก๊ส กับน้ำ แล้วก็น้ำมันดีเซล3ตัว
ประหยัดนี่คือประหยัดยังไง
จากเดิมเนี่ยสมมุติว่าเราใช้กิโลละ3 บาทเนี่ยมันเหลือกิโลนึงไม่ถึง2 บาทนะ
อืม
จะรวมแก๊สรวมน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือ 40% เนี่ยมันของเรื่องข้างหลังเลยครับมันมากกว่านั้นเยอะ
คือขั้นตอนพอผ่านการผลิตตรงนี้ไปแล้วเนี่ยลิตรหนึ่งวิ่งได้กี่โล
ลิตรหนึ่งนี่เราจะเอา60 โลก็ได้100 กิโลก็ได้
อืม
อยู่ที่เราจะทำ ของ control เข้ามาครับ
ตอนนี้ลูกค้ามีมากมายไหม
มีทั่วประเทศครับ
อืม
จากเบตง นครพนมมุกดาหารแล้วก็เชียงรายหรือ ภาคตะวันออกก็มีจันทบุรีอะไรต่ออะไรมันเยอะมากครับ
มีใคร นำสินค้าตัวนี้ไปใช้ เขามาพูดอะไรกับเราบ้างไหม
คือลูกส่วนมากเนี่ยผมจะ test ตามความเป็นจริงทั้งหมดและให้ลูกค้า
อืม
test เองคือลูกค้าทุกคนเนี่ย happy มากครับ
ครับ
เขาการันตีให้ผมในตัวอยู่แล้ว
อืม
เพราะเขาต้องทดสอบรถเขาเองแล้วก็ใช้เองแล้วก็เขาจะให้คำตอบเราเอง
การผลิตขั้นตอนตรงนี้ใช้เวลากี่ปีกว่าจะประสบความสำเร็จตรงนี้
10 กว่าปีมาเนี่ย ที่ผมทำตัวนี้ขึ้นมาผมทำเป็นขั้นบันไดครับ
ครับ
ทั้งหมดผมเขียนไว้ทั้งหมด100 กว่าข้อ คือผังเนี่ยมัน100 กว่าตัวเนี่ย
อืม
ตอนนี้ผมเพิ่งทำได้แค่20 กว่าตัวเอง
อืม
มันเหลืออีกประมาณ100 ตัวที่ยังไม่ได้ทำแต่จะทยอยออกไปเรื่อยๆครับ
ครับ
ก็คืออย่าง แก๊ส LPG นะแต่มันแพงเนี่ยเราก็เอาน้ำมาใช้แทนแก๊ส LPG ส่วนหนึ่ง
ครับ
ประหยัดได้แน่นอนโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปใช้แบตเตอรี่นะครับ
อย่าง
เราจะใช้แผงโซลาร์เซลล์ผลิตน้ำเป็นแก๊ส
คันนี้ใช้อะไรน้ำมันหมูด้วยไงเห็นว่า
ใช่ครับ
ตรงไหนใช้น้ำมันหมู
ก็คือตรงนี้คือเราใช้น้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูที่หลังจากเราทำกับข้าวแล้ว
อืม
เราแยกไม่เกี่ยวกับโซล่า เรามาผสมกับแก๊ส LPG แล้วก็น้ำ
ครับ
ตัวนี้เพราะน้ำมันลิตรน้ำมันหมูลิตรหนึ่งก็วิ่ง100 กิโลนี่มันไม่แปลกครับ
อืม
คือวิ่งได้ก็คือ ทดสอบมาแล้วเนี่ยมา10,000 กว่าโลเนี่ยใช้ได้แน่นอน ถ้าเราต้องการตัดน้ำมันหมูออก เราก็นั่งในรถเราสับสวิตช์ให้ใช้โซล่าไอ้ฝั่งนี้แทน
อืม
น้ำมันพืชใช้ด้วยตัวเองได้
ให้เฮียช่วยตักน้ำใส่กระมังใหม่แล้วก็มาเทสอันนี้คือตรงนี้คือน้ำมันหมูตรงนี้คือตรงนี้ตัดเมื่อกี้
ครับ คือฝั่งนี้ก็คือใช้น้ำมันหมูเวลาเราจะใช้เนี่ยเราก็ตัดตัว
ล่า
ดีเซลออกเราก็ใช้น้ำมันหมูอย่างเดียวผสมกับแก๊สกับน้ำ
อ่า
ถ้าอีกฝั่งหนึ่งถ้าเราต้องการปิดน้ำมันหมูตัวนี้เราก็ไปใช้ ไอ้ฝั่งนี้แทน คือตัวนี้เราก็ใช้โซล่าเพียวๆเลย
อืม
ผสมกับแก๊สผสมกับน้ำคือลิตรนึงอะขั้นต่ำก็60 โล วิ่งได้เลย60 กิโลต่อลิตรความเร็วที่100 110เนี่ยครับ
สาธิตได้
ไม่คือทุกคนต้องทำเอง
อ๋อต้องทำเอง
ก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการกันน้ำมันใช้แล้วเนี่ยไล่ไข